ไอ้ทองไฟหายเลย
ขายรถยังไงมึงวะ
จริงป่ะ
ไอ้นี่แล้ว
มึงตอกไม่จม
หายเหรอ
หายไปแล้วสองร้อย
เอาละ
เขาวาง
พุกพุกพุกไปบ้านไปเอาไขควงให้หน่อยไปไขควงแขกมา
อย่าเย็นเบิร์ดดิ
ตั้งแต่อีกคราวแล้วแล้ว ต้องลองก่อนไม่ได้เราเดี๋ยวติดขัดติดนู่นติดนี่เอ้ยในร้านร้านนี้มีขายเหรอวะ
อะไร
ปั๊มน้ำอ่ะ
บอกลาลาซาด้ามี
โอ้โห สั่งนะ
ไหนจะซื้ออยู่แล้ว
นู่นเลยพี่พี่เอาเอาจานเอา
ยังไม่
ใครออกแบบไปอ่ะ
ฮะ ไอ้ไก่ซื้อมามาพร้อมเครื่องอ่ะ
ขอปอนเดียงอย่างเดียวอะ
เออไก่แถมหมดนะไอ้เงาไปเลยเขาบอก
เฮ้ยเบอร์มันลองไอ้ทองใบพัดวางเข้ากันป่ะใกล้เคียงเลยนะเล็กกว่าเหรอ
เล็กกว่า อืมใบไอ้ใบนี้ใบนี้กลางกว่า
โอ้ยเครื่องมันนั่งใส่ไปไม่ควรมันลง
ฮะ
จะเวิร์งน้ำมาเนี่ย
เออสวนออกปะเนี่ย ออกมั้งหลุดแล้วทง
จะหลุดแล้วเหรอ
ยังไม่ใช่ไอตัวแคมจะหลุด
มันปากน้อย
ไอ้ทงออกงานแล้วทำอะไรอ่ะ ออกงานแล้วทำอะไรอ่ะ
รอก่อน รอ ทีแรกว่าจะแต่งงานเดี๋ยวไป
เฮ้ย
กรมที่ดินก็เลย
ไอ้ธงทำไมก็ทำเป็นสั้นเรื่องงานตัวหมุนล่ะ
โอ้
ไม่รู้ แล้วจะรอร้านนี้นะ
เล็กกว่ากลางกว่าฮะ
พอๆป่ะ
ไปเล็กกลัวจะไปไม่ไหว
พอๆกันเลย ทำไมอ่ะ
โอ้โหเล็กนิดเดียวเองเลยยังเอาไปสองสูบไอ้ธงไปเก่าอ่ะ
แข่งหนึ่ง
แล้วตอนที่ใส่
ฮะ
กระบะบางใส่ไปไหนอ่ะ
แข่งหนึ่งเนี่ย
แห่งหนึ่งเนี่ย
แล้วใส่เนี่ยตองสองเนี่ยตองสองด้วยธง
เหรอ
เนี่ย
เออ
สองสองจะบาน
อืม
เออเออ
แต่คอสั้นอันเนี้ยคอมันจะยาว
เอออาบานอาบาน
อืมอันนั้นแข่งหนึ่ง
เออเออโหนิดเดียวดูไอ้พัด
สองต่อใส่แปดศูนย์
เออถ้าถักครับผมแม่สวยจังเลยอะน้ำมะนาวมะนาวเนี่ยถ้าถักของแม่เออสวยเว้ยอืม
อ๋อ
หนูใช้ยางอันเดียวก็พอแล้วทำไม
เฮ้ยใส่น็อตก่อน
ยังไงนะกัน
ใส่น็อตก่อน
โหน็อตใส่เหมือนไม่ใส่ให้ใหม่
เฮ้ยล็อกน็อตกันเนี่ย
ผมหมุนนี่หน่อยน็อต
มึงจอดห้าวัดนะไม่ต้องทำสาร
เห็นน่ะคอมสร้างกว่านั้นน่ะ
อืม
โอ๊ย
นี่เท่าไหร่นะบอล
ตกใจ ฟ้า
พ่วงเพราะอะไรไม่รู้
สี่ห้าใช่อยู่สี่ห้าหรือห้าห้า
เครื่องไม่ได้ใช้
คาราบาวสอง
อืม
โคกหนึ่งน้ำเปล่าหนึ่ง
อืม
ปีนี้แล้วดังไปไปไปติดไปกำ
สอง
มา
สี่สิบห้า นาวทอนห้าบาทดินาว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าลืมขัด
ดู
สายมันตึงเกิน
ถูกเขาดีๆเขานั่งครับ
ใช่ครับ
นี่บอลอะไรครับ
พี่ใหม่ไขแล้วตึง ตึงเป๊ะเลย
โอ้ไม่เอาโอ้วิ่ง
ไปแล้ว
ไอ้ทองไฟหายเลย
ขายรถยังไงมึงวะ
จริงป่ะ
ไขแน่นแล้ว
มึงตอกไม่จม
หายเหรอ
หายไปแล้วสองร้อยบุญน้ำงมนะ
โอ้ยเหี้ยปิงแดกตายเลย
หายจริงเหรอ
ไม่รู้ตรงไหนด้วยการมึงตอกไม่แน่น
เอา
ต่อสองปังเองเหรอ
โอ้ยสองร้อยหายกันที่ตามเลย
บุญน้ำมาแล้วสองร้อย
ยังไม่ถึงครึ่งโลเลย
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
หนุยด้วนเลย
สองร้อยไป
ด้วนเลย
โอ้ยต่ออัดตั้งหลายทีนะ
ไอ้นะพันเลยนะ
ไหนนะฮะขนาดนั้นเหรอ
โอ้นี่เคาะเคาะไปสองทีเองเคาะสามสี่ที
ใบเก่าว่าตอกเลย
ไฟแตกเหรอ
น็อตถ้าน็อตอยู่ใบแตก
อืมทำไมใบแตกง่ายอย่างนั้นน่ะ
เหี้ยไปคนเดียวก่อน โอ้โห
เสียงมันเหมือนหนักๆนะ
ไฟแตกเหรอ โอ้โห
เนี่ย
ยายซื้อมาไม่ไม่ไม่ติดคุกเลย โอ้โหเนี่ยไปคนเดียวก่อนเด็กๆขึ้นมาก่อน
แตก แตก
อืม
น็อตอยู่
ไปคอนบางนั่นเลย
จับไป
เหลืองมาเนี่ยหนักเหลืองเลยนะ
คุณน้องอ่ะ
คิดว่าคิดว่า
เนี่ยแข่งสอง
แข่งสองแพ้ทงเหรอโอ้โหจัดไปไปต้องขึ้นน้ำบานเลย
เออ
ฮะ
ไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวไปดู
เออ
เดี๋ยวก่อน
แตกได้ไงวะ
โดดเปิดขนาดนั้น
ใบมันบาง
ฮะ
นี่อัดเป็นกลางๆเองนะ
อ๋อมันอยู่ที่เราเร่งเครื่องด้วยเหรอ
มันเปิดไม่ได้มันไงเรือบาง
เออ
เรือมันใหญ่มันเปิดไม่ได้หรอก
ช่วงพี่ใหม่เปิดพอดีอ่ะ หลุดพอดีอ่ะเว้อ
มันเปิดไม่ได้หรอก
ไม่ใช่มันกระพือไงต้องต้องเปิดถ้าไม่เปิดมันก็ไม่ออก
เออแค่มันกับมือดิ
เออ ใช่
มันก็มันก็รัวอยู่งั้นน่ะ
นี่เอาเด็กขึ้นมาก่อน เออ
มันหนัก
มา
โอ้
ใช่ไหม
แล้วนั่งนั่งกันเต็มลำเลย
นั่งกันเต็มลำเลยโอ้ยยังไม่นี่เลย
หน้าสลอนเลย
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวน้ำมันมันเยอะขึ้นก่อนจับไว้
พูดถึงเนี่ยไปเยอะขึ้นไปไม่ไหว
โห
เออ
เพราะแคมมันกับมือจับ
มันเปลี่ยน
ขันไม่แน่นเหรอ
หันแน่นหา ตีสองเป้ง
เราจับไว้ก่อนเลย
ใบใบนี่กบซื้อใบไหนมานะใบโอ้นี่ไม่ซื้อแล้ว
ไอ้เหี้ยแปดริ้วนะ
นี่ใบใครอ่ะ
ใบ
ใบใบใครอ่ะ
ใบใบเก่า อันนี้ใบแข่ง
ไม่
อันนี้หนากว่าดูเนื้อดิ
อืมโอ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นเรือเล็กนะ ถ้าไปเร็วพลิกแล้วน่ะ
คือบ่ายท้องตลาดนี่ไป้
โอ
ตอนโยนบัว
ไอทูนนะ
จ่ายเป็นสองใบเลยเหรอ
ไปเดียว
แล้วอย่างนี้โยนบัวไม่ตายเหรอ
สองใบ
ไม่เอาน้ำดูน้ำหน่อย
อากบใบที่บ้านใช้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวสวนเลย
อะไร
ใบมันบางนั่นเลย
อ่อนบางอ่ะ
บึ้นหนึ่งตายอันที่ไม่ถึงร้อยเมตรเลย
โอเคให้ใครปะ
แค่นี้สม
ไว้แตกไว้แตก
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
เขาฝากโทรศัพท์มา เรือกำลังจะขึ้นแล้วก็ล่วงไปเลย เอาว่าฝากโทรศัพท์ อะเอาไปวางดิปาล์ม
เอาไปเอาไปเก็บนู่น
ใต้ท้องแล้วนะ
พูดถึงมียางมันไม่น่าหลุดนะเขาเงี้ย
เออคุณนึกว่าไอเออ
กบเดี๋ยวลองลื้อ
เออถ้าไม่ใส่ยางอะหลุดเฮีย
ไปตอกฉีกเรื่องต้องใส่น็อตก็เลย
ของผมไม่มีน็อตนะเหรอเนี่ยยางนี่แหละ
นี่ก็มี
ยางไม่หลุดหรอก
โอ้ย
สองร้อยหาวิบดา
ไอ้สีบอกโอ้ยกำลังจะขึ้นน้ำเลย
นี่นะ
เพราะนับ
เรือ
เอาอะไรมาขึ้น
อากบกำลังจะขึ้นแล้วก็ล่วงไปเลย กำลังอ๋ออึด
ระวัง
เบิ้ลเลยเรือเบิ้ล
กำลังจะถึงดาวฟ้าดาวหน่อยวะ
เฮ้ยมึงไปไม่ถึงดวงดาวแล้วเนี่ย
ตกลงมาก่อนเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยไม่ได้ซ้อมในธงนะ
หัว หัว หัวเลยลุ้นแล้วหมาขึ้นน้ำขึ้นน้ำไอ้พวกนี้คงลุ้นเราขึ้นน้ำแล้วเว้ยขึ้นน้ำแล้วเว้ย
เนี่ยใส่แจ็คเทอร์โบโหมันไปสุดลำเลยนะลอยแบบเหมือนเรือสตอร์เลย
ใช่เออลำนี้มันใส่สามสูบเทอร์โบอยู่ไหมเหรอใช่ป่ะ
อืม
เครื่องวีเทคเขาอ่ะเออเออสามสูบของพี่ดุยเขาอ่ะ
อะ สี่สูบ
เนี่ยลำเนี่ย
เอาพี่ไป
อ่ะลองดู อ่าใบนี้ต้องเหนียว
จะแตก ไม่ใช่ไอ้กอบ
ฮะ
แฮม
แอมเหรอ
เออ ออก ออกแล้วมันไม่ลั่น ฮะบายละไม่ซื้อแล้ว ไอ้เหี้ยไปไม่ถึงวัง
หมาหมอหมาหมอเปล่าดูน่ะ